ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ที่อาจารย์เนี่ยได้พูดถึงทฤษฎีของกฎของเกาส์แล้วก็พูดไปในทางทฤษฎีหมดแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยจะให้ทบทวนกฎของเกาส์เล็กน้อยนะคะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยจะให้เข้าโจทย์แล้วก็บอกนะคะว่าสูตรไหนควรใช้กับโจทย์แบบไหนนะคะ แล้วก็ทำไมถึงต้องใช้กฎของเกาส์และทำไมถึงต้องเลือกสูตรด้วยนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยโหลดเอกสารประกอบการเรียนในครั้งนี้ก่อนนะคะ ใครเสร็จแล้วเนี่ยช่วยเอ่อตั้งอีโมจิยกมือให้อาจารย์ทราบหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเสร็จกันหมดแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ย วัตถุประสงค์ในการเรียนครั้งนี้เนี่ยก็คือนักเรียนเนี่ยก็คือเมื่อเรียนในครั้งนี้ไปเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องอธิบายที่มาและความสำคัญของกฎของเกาส์ได้ นักเรียนเนี่ยจะเกิดแนวคิดแล้วก็กระบวนการความคิดสร้างสรรค์ ให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจประโยชน์ของสูตรนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยสามารถวิเคราะห์สูตรแล้วก็คำนวณสูตรได้นะคะ นักเรียนเนี่ยเข้าใจเปรียบเทียบแล้วก็การใช้งานกับกฎของเกาส์กับกฎอื่นๆค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจวิธีการหาค่าประจุไฟฟ้าโดยใช้กฎของเกาส์ค่ะ ในตรงวัตถุประสงค์นี้มีใคร อยากทราบเพิ่มเติมไหมคะ หรือว่ามีใครไม่เข้าใจไหมคะในตรงนี้
เข้าใจค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยจะทวนที่มาแล้วก็ความสำคัญของกฎของเกาส์นะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยไม่ลืมนะคะ กฎของเกาส์เนี่ยกล่าวไว้ว่า ฟลักซ์ทั้งหมดเนี่ยที่ออกมาจากพื้นที่พื้นที่ผิวปิดใด ๆนะคะ จะเท่ากับประจุทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ผิวปิดนั้นๆนะคะ ก็คือสมการเนี่ย จะได้เท่ากับ integrate d dot da นะคะ เท่ากับ คิว ไอ เอ็น นะคะ สัญลักษณ์ในสมการเนี่ยทางด้านซ้ายมือที่อาจารย์ได้ออกมาให้เนี่ย D ก็คือความหนาแน่นของฟลักซ์นะคะ ดี เอ ก็คือพื้นที่ผิวปิดที่สนามไฟฟ้าผ่านในแนวตั้งฉากคือทิศตามทิศสนามไฟฟ้านั่นเองค่ะ ส่วน คิว ไอ เอ็น เนี่ยก็คือประจุทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ผิวปิดนั้นๆ นั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้เราพอจะเข้าใจไปแล้วนะคะ เพราะว่าคาบที่แล้วเนี่ยก็ได้เรียนไปแล้ว แล้วก็อันนี้อาจารย์แค่ทวนทบทวนเฉยๆนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างโจทย์นะคะ ที่เป็นตัวอย่างโจทย์ชวนคิดเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสงสัยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนใช่ไหมคะ ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าโจทย์อันเนี้ยควรใช้กับสูตรไหน โจทย์อันเนี้ยควรเริ่มต้นยังไงนะคะ อ่ะ ต่อไปนี้อาจารย์จะบอกวิธีคิดคร่าวๆนะคะ ก็คือเมื่อเรา ได้โจทย์มาแล้วเนี่ย แล้วก็เรียนรู้นะคะว่า โจทย์อันเนี้ยควรจะมีวิธีแก้ปัญหายังไง แล้วก็มาวิเคราะห์โจทย์นะคะว่าควรใช้สูตรสูตรไหน ควรใช้สูตรแบบไหนนะคะ หลังจากที่เราวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้สูตรในการแก้สมการที่เลือกไว้ค่ะ เมื่อเราแก้เสร็จเนี่ยเราก็มาตรวจสอบค่าใช่ไหมคะว่า เอ่อค่าเนี้ยที่เราได้มาเนี่ยแปลกๆหรือเปล่า หรือว่า ผิดไปจากที่อาจารย์เคยอธิบายไว้หรือเปล่านะคะ หรือว่าสูตรที่เราเลือกมาเนี่ยไม่ตรงกับโจทย์หรือเปล่า ถ้าตรงเนี่ยเราก็ได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ หรือว่าถ้าไม่ตรงเนี่ยเราก็เริ่มไปที่ ขั้นนี้ใหม่นะคะ คือวิเคราะห์โจทย์ว่าใช้สูตรแบบไหนแล้วก็ทำโจทย์ถูกนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนการทำโจทย์เนี่ยมีใครสงสัยไหมคะว่า เออวิธีนี้ทำยังไงหรือว่า ควรเริ่มจากตรงไหนก่อนอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อมานะคะ อาจารย์เนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจฟังในการในสไลด์หน้าถัดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าสไลด์หน้าถัดไปเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะ ที่จะใช้ในการคำนวณหาค่าประจุไฟฟ้า ก็คือสูตรที่ใช้ในการคำนวณจากกฎของเกาส์มีสี่อย่างนะคะ ก็คือสูตรประจุจุด ประจุเชิงเส้น ประจุเชิงแผ่น แล้วก็ประจุเชิงปริมาตรนั่นเองค่ะ มาในสูตรแรกนะคะ ก็คือประจุจุด เห็นไหมคะว่าจะมีประจุจุด Q ไปหา P ก็คือสูตรเนี่ยจะได้ E เท่ากับ Q ส่วน สี่ พาย epsilon r กำลังสอง เอ อาร์ D เนี่ยจะได้เท่ากับ Q ส่วน สี่ พาย r กำลังสอง เอ อาร์ นั่นเองค่ะ ในสูตรถัดไปก็คือสูตรประจุเชิงเส้น ประจุเชิงเส้นเนี่ยจะมีประจุเชิงเส้นสองแบบนะคะ ก็คือประจุเชิงเส้นยาวอนันต์ แล้วก็ประจุเชิงเส้นยาวจำกัดนะคะ ประจุเชิงเส้นยาวอนันต์เนี่ยก็จะมีเห็นไหมคะว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ infinity คือมันจะไปเรื่อยๆอะค่ะนักเรียน แล้วก็สูตรของมันเนี่ยจะได้เท่ากับ E เท่ากับ rho L ส่วนสอง pi epsilon r เอ อาร์ แล้วก็ D เท่ากับ rho L ส่วนสอง pi r เอ อาร์ นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นสูตรประจุเชิงเส้นยาวจำกัดเห็นไหมคะว่าตัวที่แล้วเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ infinity ใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยมันเมื่อเป็นยาวจำกัดเนี่ยมันก็จะเป็น A แล้วก็ B นะคะ มันจะกำหนดค่ามาให้เลยค่ะ สูตรของมันเนี่ยก็เท่ากับ เอ่อ integrate L rho L dl ส่วน สี่ pi epsilon r กำลังสอง เอ อาร์ หรือว่า d เนี่ยเท่ากับ rho L dl ส่วน สี่ pi r กำลังสองนั่นเองค่ะ ในสูตรถัดมาเนี่ยก็คือจะคล้ายกับตัวนั้นก็คือมีสองอย่างเหมือนกัน ก็จะมีประจุเชิงแผ่น ประจุเชิงแผ่นยาวอนันต์ แล้วก็ประจุเชิงแผ่นยาวจำกัดนะคะ ประจุเชิงแผ่นยาวอนันต์เนี่ยมันจะเป็นทิศทางที่บอกเป็นลูกศรนะคะ จะไม่มีตัวเลขหรือสัญลักษณ์กำกับไว้ สูตรของมันเนี่ยก็เท่ากับ พี เอส ส่วน epsilon เอ เอ็น D เนี่ยเท่ากับ P rho S ส่วนด้วยสองนะคะ เอ เอ็น แล้วก็ส่วนประจุเชิงแผ่นยาวจำกัดนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะกำหนดเป็นตัวอักษรไว้ เพื่อที่จะกำหนดตัวเลขหรือกำหนดขอบเขตไว้นั่นเองค่ะ จะได้สูตรเท่ากับ E เท่ากับ integrate S rho S ds ส่วนด้วย สี่ พาย epsilon r กำลังสองค่ะ เอ อาร์ แล้ว d เนี่ยเท่ากับ rho s ds ส่วน สี่ พาย epsilon r กำลังสอง เอ อาร์ ค่ะ อ่าในสูตรสุดท้ายนะคะ ก่อนที่อาจารย์เนี่ยจะมีตัวอย่างโจทย์มาให้นะคะ วันนี้ก็คือประจุเชิงปริมาตร สูตรประจุเชิงปริมาตรเนี่ย ก็จะเท่ากับ E เท่ากับ integrate s rho v dv ส่วนด้วย สี่ พาย epsilon r กำลังสอง เอ อาร์ ค่ะ แล้วก็ d เนี่ยจะได้เท่ากับ rho l เอ้ยขอโทษขออภัยค้างเรียน ก็คือ d เท่ากับ rho v dv ส่วนด้วย สี่ พาย r กำลังสอง เอ อาร์ ค่ะ มา นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่า เออมันจะมีสี่สูตรในการคำนวณ นักเรียนมีข้อสงสัยในสี่สูตรนี้ไหมคะ ก่อนที่อาจารย์จะเข้าโจทย์
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณค่ะ งั้นจากนั้นอาจารย์จะเข้าโจทย์ให้นักเรียน เอ่อ ลองดูนะคะว่า เข้าใจจริงหรือเปล่านะคะ อ่า เมื่อเวลาเราได้โจทย์มาแล้วเนี่ย เราก็ต้องคิดก่อนใช่ไหมคะว่าตาม step ที่อาจารย์ได้บอกไปทางต้นคาบก็คือเราต้องดูก่อนว่าโจทย์เนี่ยกำหนดประจุเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหน เดี๋ยวอาจารย์จะไฮไลท์ให้ดูนะคะว่าโจทย์กำหนดอะไรมา เห็นไหมคะว่าโจทย์เนี่ยกำกำหนดว่าเป็น ประจุเชิงเส้นยาวอนันต์ มีใครดอกมีใครบอกได้มั่งไหมคะว่าประจุเชิงเส้นยาวอนันต์เนี่ยเป็นรูปแบบไหน
เป็นเส้นยาวๆแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็น infinity ป่ะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะณัฐนาณัฐนันตอบถูกนะคะ คือจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะวาดเล็กๆไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็จะเป็นบวก infinity แล้วก็ลบ infinity แบบนี้ใช่ไหมคะที่ณัฐนันหมายถึง
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะบวกคะแนนให้สำหรับคนที่ตอบนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มทำโจทย์กันเลย อันนี้เนี่ยเขาบอกว่า อยู่ในตัวกลาง free space ใช่ไหมคะ แล้วก็เส้นแรกเนี่ยมีความหนาแน่นประจุเชิงเส้นบวกหนึ่ง นาโนคูลอม per เมตรนะคะ วางอยู่ที่ x ศูนย์ y ลบหนึ่ง เส้นที่สองเนี่ยมีความหนาแน่นประจุเชิงเส้นลบหนึ่ง นาโนเมตร C C ก็คือคูลอมนะคะ คูลอม per เมตร ถูกวางที่ x ศูนย์ y หนึ่งค่ะ โจทย์ถามว่าจงคำนวณหาความเข้มสนามไฟฟ้าที่จุด P หนึ่งศูนย์ศูนย์ เราก็จะได้ตามรูปอันนี้ค่ะ ก็คือจุด A กับจุด B เนี่ยเป็นจุดยาวอันนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็วาดขึ้นไปเป็นแท่งตรงๆ เหมือนที่ณัฐนันท์ได้ตอบมากับอาจารย์เลยค่ะ ก็คือ เมื่อเราได้โจทย์มาแล้วนะคะเรียนเราให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำโจทย์ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราควรทำยังไงนะคะ อ่ะ เมื่อเราวาดอาจารย์ขอโทษค่ะลืมวาดอีกตัวหนึ่ง คือเวลาเราทำประจุยาวอนันต์เนี่ยมันก็จะมีตรงกลางใช่ไหมคะ ที่มันจะออกมาตรงนี้แล้วก็ต้องวาดให้มันเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้อยู่ในระนาบเดียวกัน แล้วก็ ง่ายต่อการคำนวณด้วยค่ะ เราจะมาเริ่ม กำหนดกันนะคะว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรมาก็คือ rho b เห็นไหมคะ rho b rho b ก็คือทางด้าน ฝั่งนี้ rho b ก็เท่ากับ หนึ่ง นาโนคูลอม per เมตร เขากำหนดจุดมาให้ที่ x เนี่ยเป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งส่วน z เขาไม่ได้กำหนดมาใช่ไหมคะ มันก็คือเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ ต่อมาเนี่ย rho c เท่ากับลบหนึ่งนาโนคูลอม per เมตร จุด โจทย์ให้มาว่า x เนี่ยเท่ากับศูนย์ y เท่ากับหนึ่งแล้วก็ z ไม่มีเหมือนกันก็เท่ากับศูนย์ค่ะ อ่ะ ต่อมา เราจะมาหา R B A ก่อนก่อนนะคะ R B A วิธีการหา R B A เนี่ยก็คือปลาย ลบ ต้น มีใครหา R A R B A ให้อาจารย์ได้บ้างไหมคะในห้องนี้
ได้ค่ะอาจารย์
โอเคค่ะ
อ่าหนึ่งลบศูนย์ ax บวกกับ ศูนย์บวกหนึ่ง ay แล้วก็บวกกับศูนย์ลบศูนย์ az ค่ะอาจารย์
โอเคค่ะ ที่เพื่อนตอบมาเนี่ยก็คือถูกต้องแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณพันภาษาค่ะ คือ R A B ใช่ไหมคะ แล้วก็ดูว่าปลายเนี่ยอยู่ตรงไหน ต้นอยู่ตรงไหน นะคะ ก็คือปลายเนี่ยอยู่ที่ลบหนึ่งก็คือจุดนี้ ต้นก็คือลบศูนย์ก็คือจุดนี้ เห็นไหมคะ ก็จะเป็น ax ส่วน ศูนย์แล้วก็ดูเหมือนเดิมเลยค่ะ ปลายลบต้น แล้วก็ได้มาทั้งหมดสามตัวนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ทำการบวกลบปกติ เราก็ได้ R B A เท่ากับ A x บวก A y เมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยมาเห็นไหมคะว่าหน้าหน้าตัวมันเนี่ยก็จะคือสัมประสิทธิ์ของมัน สัมประสิทธิ์ที่ไม่เห็นว่ามันเหมือนว่างเปล่าก็คือหนึ่งนะคะ เราก็จะมาใส่ absolute ค่ะ R B A เท่ากับ root หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองเท่ากับ root สองค่ะ เมื่อเราได้ R B A มาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะหา R C A ค่ะ เราหาแบบเดิมเลยค่ะ R C A เท่ากับ ปลาย ลบ ต้น ได้เท่ากับ หนึ่งลบศูนย์ A x บวกด้วยศูนย์ลบหนึ่ง A y ค่ะ ตัวสุดท้ายไม่มีเราให้จำไว้ว่าศูนย์ลบศูนย์ A Z เราจะได้ R C A เท่ากับ A x ลบ A y หลังจากนั้นเมื่อเราได้แล้วเนี่ย เราก็เข้า absolute เหมือนเดิมค่ะ ตามตัวข้างบนเลย เราก็ได้รูทสองเท่ากันนั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วมีใครสงสัยไหมคะ อยากให้อาจารย์ทวนตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่า
ไม่มีค่ะเข้าใจค่ะอาจารย์
โอเคค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ เอ่อ ได้ตัวแปรมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเข้าสูตรที่กฎของเกาส์กำหนดมาก็คือ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเพิ่มหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอ อ่ะ แล้วก็จะแยกเป็นสองอันใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาให้หาสองคือเราต้องหาทีละอันก่อนค่ะ ก็คือหา R B A ก่อนนะคะ แล้วค่อยหา C A ค่ะ แล้วค่อยเอามารวมกันทีเดียวนะคะ ก็คือเราจะเริ่มจากตัวแรก E เนี่ย ตามสูตรนะคะ E หนึ่งจะเท่ากับสองส่วนสองตัวนี้ก็คือสัมประสิทธิ์ที่เราได้หาตอนแรกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรูทสองส่วนรูทสองเราก็จะตัดรูทออกได้นะคะ ตัวนี้ มันก็จะเหลือแค่สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวนี้แค่สองส่วนสองนั่นเองค่ะ แล้วก็สูตรของมันเนี่ยจะเท่ากับ rho L ส่วนสอง พาย epsilon R A R นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ย แล้วก็สองแล้วก็ยุบรวมเข้าไปนะคะ ก็ได้เท่ากับสอง rho L ส่วนด้วยสี่ พาย epsilon R ค่ะ แล้วตรง เอ อาร์ ตัวเนี้ย มันก็คือ อาร์ บี ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่เราหามาอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะบอกทริคนะคะว่า เห็นไหมคะว่าสี่ พาย r epsilon naught ตัวเนี้ย อาจารย์ขอโทษขอลืมเขียนตัวนี้สี่ พาย r epsilon naught ตัวเนี้ย ความจริงแล้วเนี่ย ตัวมันเองเนี่ยก็คือ ให้เราอนุมานแล้วก็จำไว้เลยนะคะ มันจะเป็นง่ายต่อการคำนวณมากค่ะ มันก็คือหนึ่งส่วนสี่ พาย epsilon naught เนี่ยจะเท่ากับเก้าคูณสิบยกกำลังเก้านั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ตัวนั้นแล้วก็เท่ากับสอง หนึ่ง rho L ก็คือตัวที่เราได้หาตัวแรกจำได้ไหมคะ ตัวนี้ นี่ที่โจทย์กำหนดมาให้ โร L ก็เท่ากับ หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบเก้าลบเก้าก็คือนาโนนะคะ ที่โจทย์กำหนดมาให้ในตอนแรกเก้าคูณสิบยกกำลัง เก้าเห็นไหมคะ เมื่อเราเปลี่ยนหนึ่งส่วนสี่พายเอปซิลอนนอตเป็นเก้าคูณสิบยกกำลังเก้าเนี่ย มันก็สามารถที่ทำให้สมการง่ายขึ้น เพราะว่าเราสามารถที่จะกำจัดตัวมันเองได้นั่นเองค่ะ มันก็ตัดมันทิ้งได้ไปเลย ตัวนี้ คำตอบตัวนี้เนี่ย e เนี่ยจะได้ e หนึ่งนะคะ แล้วให้เท่ากับ เก้า ax บวกด้วย เก้า ay เราก็ ไม่ต้องคิดดีกว่า เราก็เก็บอันนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็คิดตัวที่สองก่อน เรามาคิดตัวที่สองกัน เราก็ทำเหมือนเดิมเลย e เท่ากับ สองส่วนสอง โร L ส่วนด้วย สอง พาย epsilon r นะคะ แล้วก็ a r หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะได้ สอง โร L ส่วนด้วย สี่ พาย epsilon naught r เออณัฐนันท์จำได้ไหมคะว่าอาจารย์เนี่ยบอกว่าให้เปลี่ยน สี่ พาย epsilon naught เนี่ยเป็นอะไร
เก้าคูณสิบยกกำลังเก้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ อาจารย์ให้เปลี่ยนเป็น เก้าคูณสิบยกกำลังเก้า เดี๋ยวในครั้งหน้าอาจารย์จะมา อธิบายยาวๆให้ฟังนะคะ ว่าทำไมถ้าสมมติว่าเราไม่เปลี่ยนเนี่ย เราจะลองคำนวณในแบบที่ไม่เปลี่ยนดูนะคะว่า มันจะยาวมากแล้วมันทำให้เอ่อ ยากต่อการคำนวณจริงๆ อาจารย์อยากให้จำไว้เลยนะคะตรงนี้ เราก็ได้เป็นสองคูณด้วยหนึ่งลบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้หนึ่งเราใช้ไปแล้วหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบเก้า เก้าคูณสิบยกกำลังเก้า ส่วนด้วย รูทสอง อันนี้ก็ตัดทิ้งได้เพราะว่า มันสามารถตัดได้นะคะเรียนตรงนี้ ax ลบ ay ส่วนด้วย รูทสอง อ่ะทีนี้เราก็ได้ e สองมาแล้วนะเรียน e สองเนี่ยเท่ากับลบเก้า ax บวกด้วยเก้า ay เวิร์น per เมตรนั่นเองค่ะ อ่ะเมื่อเราได้ทั้งสอง e มาแล้วใช่ไหมคะเรียนแล้วก็ มารวมกันได้ค่ะ et ของเราเนี่ย ได้เท่ากับ e หนึ่งบวก e สอง จะได้เท่ากับเก้า ax บวก เก้า ay ลบ เก้า ax แล้วก็บวกเก้า ay เห็นอะไรไหมคะนักเรียนว่า มันจะมีตัวที่สามารถที่จะกำจัดทิ้งไปก่อนได้ก็คือ เก้า ax แล้วก็ลบเก้า ay แล้วก็ตัดทิ้งทิ้งได้เลย สองตัวนี้ เพราะฉะนั้น et ของเราเนี่ย ได้เท่ากับ สิบแปด ay เพียงเท่านี้เราก็เสร็จโจทย์ข้อนี้แล้ว มีใครสงสัยไหมคะที่อาจารย์ทำโจทย์มาทั้งหมดอาจารย์จะได้อธิบายให้ฟังมาอีกรอบหนึ่ง
เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
โอเค อ่ะสูตรวันนี้นะคะอาจารย์จะสรุปให้ก็คือมีสี่สูตรก็จะมีสูตรประจุจุดประจุเชิงเส้นแล้วก็ประจุเชิงแผ่นสุดท้ายก็คือประจุจุดเชิงปริมาตรนั่นเองค่ะ ต่อมานะเป็นการบ้านที่อาจารย์อยากให้นักเรียนเนี่ยไปลองทำดูนะคะถ้าใครมีข้อสงสัยเนี่ยก็ทักมาถามอาจารย์ได้แต่ว่า อาจารย์เนี่ยจะ guideline ให้ก่อนนะคะก็คือ เห็นไหมคะว่าโจทย์อันนี้มันบอกว่าประจุ คิว ห้า เนี่ยกระจายตัวสม่ำเสมอบนเส้นตรงยาวใช่ไหมคะ แล้วก็โดยเส้นประจุ เนี่ย keyword ตรงนี้เราสามารถที่จะนึกออกนะคะว่าเฮ้ยเราควรใช้สูตรไหนก็คือสูตรข้อนี้เราควรใช้ประจุเชิง เชิงเส้นนะคะในการทำและส่วนอีกข้อนึงเนี่ย เขาให้รูปมาแล้วก็ไม่ต้องอ่านโจทย์นะคะก็ได้นะคะบางทีเขาให้รูปมาแบบนี้ก็คือว่าเราเนี่ย เห็นไหมคะว่ามันจะมีเป็นแผ่นอยู่ เป็นแผ่นแบบนี้ แล้วก็ติ๊งเต่าไว้เลยว่าโจทย์ข้อนี้ใช้ประจุเชิงแผ่นแน่ๆ แล้วก็การบ้านสองอันนี้เนี่ยอาจารย์จะมาเฉลยในครั้งหน้านะคะ ถ้าหากนักเรียนทำผิดหรือว่าสงสัยอะไรเนี่ยก็ถ่าย คิว อาร์ code ของอาจารย์ไว้ แล้วก็ทักมาในไลน์ได้เลยค่ะสำหรับคลาสวันนี้อาจารย์ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนมีข้อสงสัยอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะอาจารย์
ขอบ
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณค่ะงั้นวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ